มือหนึ่ง
มือหนึ่งใช่ไหม ดูดิ
FC 1 ชั่วโมงแล้วนะฮะ ที่แกงไตปลาเสร็จแล้วนะครับผมนะแต่ไม่ได้กินนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งเด็กนักเรียนนะกลับมาค่อยกินนะ
อ๋อไหนยังไม่ได้ดูเลย มันไม่เข้ม
เมื่อวานนี้ซื้อจีนมาแล้ว2 กิโล
มันไม่เข้ม
มันเข้มข้นมากนะฮะใส่แค่นิดเดียวนะใส่แค่2 ช้อนนะฮะ ส่วนป้าที่บ้านก็กำลังจะแกง ปลากดนะฮะได้ทักทายเพื่อนๆนะครับผมนะ
เสือ
ข้อความท่านใดไม่ได้อ่านก็
จริงด้วยว่ะ แบบเสือพูดจริงด้วย
ผมนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับนะไปส่งเด็กนะไปส่งเด็กนักเรียนนะอาจจะได้ถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งเนาะ
คลิปมึง
ทำไมยุงวินว่องขนาดนี้
อย่ายัง
เกินไป คนดู7 ครึ่งนะ ผู้ติดตาม0
เจ้าค่อยคุณดูเก้าขึ้น เยอะ เยอะ
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
เป็นไรอีกเครื่องนึงไม่กระตุกเลย ไอ้เครื่องนึงเป็นไรช้ากระตุกชักกระตุกชักกระตุก
มันร้อนหรือเปล่า
ไม่รู้เลยโทรศัพท์ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
หายแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
นี่นะอยากนี่นะอยากเป็นนู
อันนี้วันพฤหัส
ไม่กระตุกแล้วเนี่ย
นู
อันนี้วันพฤหัส
ไม่กระตุกแล้วเนี่ยเธอเปิดไลฟ์ป้าที่บ้าน
เดี๋ยว
ส้ม
ไม่กระตุก
ตกอยู่แล้วผม
น้ำมอง น้ำมอง ย่าโทรศัพท์หนูมัน ย่าโทรศัพท์หนูมันเป็นอะไรไม่รู้
ก็โทรกัน
มันตีออก ตีออกตลอดเลยเครื่องเนี้ยแต่เครื่องอื่นไม่เป็น
เรือ
ตีออกตีออกอีก
ตีออกเลย
พอดูแล้วตีออกอีก
อืม มัน6 โมงมันยังไม่ได้7 โมงพอวัน นี่ไง5 โมง
ตีออกอีก
มันต้อง 7 โมง
ดูหน่อยตีออกหรือจะไปทำใหม่ทำตาย
7 โมงครึ่ง อืม แกงปลาใส่อะไร
แกงใส่ใบกะเพราอย่างเดียว แกง
บอกแกงแบบไหน แกงแบบบ้านเจ้า
ไม่ใส่แต่ไม้ดองหรอกหน้า
แบบไหนแกงแบบบ้านเจ้าเหรอ
ลองจะอยากลอง
จะเป็น
3 ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้ย
เขาบอกหมุนหมุน
อืม มันฝนตกมันไม่มีคลื่น
คุยว่าไงมันเป็นภูมันล่มหรือเปล่า
เออภูมันล่ม เจ้าทำเมื่อวานมันบอก
ไหน
อันนี้นี่แกงพะโล้นี่ พะโล้นี่แหละเจ้าแกงเมื่อวานนี่แหละ เอาไว้พรุ่งนี้ก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ค่อยแกงก่อน
ไม่ถ้ามันกินก็หนูบอกว่าเผื่อไอ้อะไรนะไอ้
กิน สองแกะ
ของแสบมันมาก็ให้มันกิน
ไป
เหรอ
มันฝน ตกมันไปคั่วดินคั่วทราย
โทรศัพท์มันหมุนหรือเปล่านะคะ FC จ๋า